โอ้ยเลขยังออก37บาทนี่เอาฟังเอาเด้อครับพี่ครับ
ฮะ ไม่หยังอีก
เลขออก
อีหลีดิ
ฮะ
อีหลี
อีหลีดิ
เออ
ว่าแต่ไหนอีหลีหยังพ่ออีหยังเกาะ เขาว่า
37
ฮะ
37
ฮะ
แล้ววันที่หนึ่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งออก37
ครับ
อ้าว FC ครับบาทนี่
เอา ครับผมสวัสดีเป็นทางการครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผม เอามื้อนี้มาติดตามแนวทางโค้งสุดท้าย
กันตามแนวทางอยู่ปานใดสิมาเนาะปานใด
พ่อมากครับผมเนาะเลข
บอกแล้ว
ผีบอก
อยากสิบอกเลขหลายแค่ไหนว่ากันครับ
เนาะ มาติดตามกันใครที่ได้ดูคลิปได้เห็นคลิปก่อนหน้านี้ ชุดต่องวดเนาะก็24เนาะ
24
24ได้พี่น้องเพิ่นให้ต่องวดนะสำหรับพ่อมาก
42กับ150
โอ42แล้วก็150
ตัวนี้ของแท้
ของแท้อย่าลืม แต่ว่ามือนี้มาโค้งสุดท้ายพี่น้อง สิมีเพิ่มเติมบ่รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
โอ้ยเลขยังออก37บาทนี่เอาฟังเอาเด้อครับพี่ครับ
ฮะ ไม่หยังอีก
เลขออก
อีหลีดิ
ฮะ
อีหลี
อีหลีดิ
เออ
ว่าแต่ไหนอีหลีหยังพ่ออีหยังเกาะ เขาว่า
37
ฮะ
37
ฮะ
แล้ววันที่หนึ่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งออก37
ครับ
อ้าว FC ครับบาทนี่
เอา
ผีทางไหนมาบอกเนาะบาทนี้เนาะ
ฮะ
บ้านนี่ฮอดมือออกเลขออกแล้วว่าซั่นว่า
มันออกแต่เหิงพอ
37จังวะ
เฮ้ย เขาว่างซะเลยติ ปาโท มาลงมามาคุยกันดีๆเป็นจังได37
เอาลงไปข้างล่างก่อน
37มาแต่ไสอีก
เอา
โอ้ อ่าน
นั่น
ฮะ
คนละอย่างเลย
คนละอย่างฮะ นี่อีก
นี่ระบาดนี่
ผมเปิดโทรทัศน์ออกเขาบอกว่า เลขออก37มีสองคน ที่ไปคัดค้านว่า ผู้หนึ่งเสื้อปีศาจระวางเองนี่แหละ
บาทนี่ เอา
มีการคัดค้านกันอีกเลขออกเหรอ
ครับว่ามันบ่แม่น
บาทนี่ครับอยู่ที่ฟัง
มันจะออกตัวใด
จะฟังเอาเด้อครับ
มันจะออกตัวใดแท้ละบาดนี้
ไปนั่งไสนั่งมาเก้าบ่
ฮะเอาใส่ก็เอา
นั่งพุ่นบ่ เออพุ่นละเอา
มาพี่มาพี่มาพี่พ่อลงมาได้บ่
นั่งได้บ่
มาสิ373ได้กะจัง
เออ
มาฟังเป็นจังได
เออ
เขาคัดค้านเขาประท้วงกันอีหยัง
เออ ไป
มันจะออก มันก็ต้องออกนี่พ่อคัดเขาหมุนแล้ว
เออ
เออ
คัดเขาหมุนให้ออกตัวใดมันก็สิออกนี่เขาคัดค้านจังได
เอานี่พ่อมากไปกับเด้อเพิ่นกะนี่แหละครับการลงจากเฮือนลงจากหยังก็ค่อยไปจังซี่
เอามารอติดตามกันว่า
นั่ง
ผู้ใดมาบอกเพิ่น
เขาเรียกว่าเข้าวันนี้
นะ
เรียกว่า37เป็นยังเรียกว่าเข้า
โอ้เลขออก37เพียงสิบ่เข้าบ่ติ
เออ
เอา บาทนี้ลืม
พี่น้องเพิ่นยืนยันแล้วได้บาทนี่ <laughs> โอ้
ยังได้บ่พอ
พอได้ยินคักๆติพ่อ
ครับ
ปาดโธ่ มันเป็นจังซี่บ่ออกเป็นจังซี่บ่ถูกติ
โอ้ยเอาให้ได้เด้อพ่อเด้อเอาได้แล้วบาดนี้ FC ครับ
เออ มาติดตามนำกัน เป็นจังไดมาจังไดที่ว่าคักแท้
ยังมาฮอด
คิดว่าอยู่เอ้า บัตรนี่แหละเด้อบัตรคนละอย่างเราแม่นอีหลี
คนละอย่างติ
มันยังน้อบัตรคนละอย่างบัดนี้
โอ้ เอา มันเป็นไดคนละอย่างคนละเม็ดสองเม็ดนี่
เออ เอา
เอามา
มันว่าจังไดก็พอ
เอาสวัสดีพ่อ
เนี่ยสวัสดีพ่อมาก
สวัสดี FC ครับผม สวัสดี FC พ่อมากสวัสดีแล้ว
ครับผม
เป็นจังไดที่จังหวัด
มันมาจังได
มันมาจังไดเลขบานนี่
ผม มันออกได้สองมื้อนี่
บาทนี่
ออกได้สองมื้อนี่
ออกได้สองมือแล้วว่า
ที่
ครับ
มันออกได้สองมือแล้ว
ครับ
ผู้ใดว่า
จังว่าเลขออก37มาคือมิดคือมี
<laughs>
จังว่าผมว่าอยู่
โอ้ เลขออก37ที่บ่เห็นช่องมาสิบ่พ่อ
เออ
ที่มิด
ว่า นั่นคือเปิ้นนี่สิว่าอยู่นี่ละ
โอ้เลขออกแล้วแสดงว่าพ่อ ให้ถึกแล้วบอกขึ้นว่า
เออ ก็ว่ามันสิพากันได้เยอะละ
โอ้
โอ้
จักเล็กจักน้อย
เออ
เอา
ได้จังได๋เนาะบาทเนาะ
ได้จังไหนเนาะบาทเนี่ย
เอา
พ่อ
ไปอีกพ่อ
พ่อให้ตัวไหนไว้อยู่นี่คือว่าอยู่นี่
เออ
พ่อให้ทางช่องตัวไหนอยู่นี่
ผมว่า
ว่าเอา
แต่โตผมว่าเนี่ย
เออ
ได้ไหมเนี่ยมันเป็น49 48ไปสิละ
มาไปหลายเนาะ ว่าจังไหนเนาะบาทเนาะ FC เอ้ยคือไปหลายเถอะบาท ตั้งกี่47 48ที่เก้าละบาทนี่
เอาแม่นเลยผมไปเอาพักกับเขาสั่นพอพักกับสัน
เออ
พัก ไปสองคน พักสองตาแม่ก็จะวาง
โอ้ ครับ
ได้พักสองตาไปสองคน
ครับ
บาท
พักกัน ตามแต่เก่าบ้านเมียงเขาเอิ้นว่าพักข้าวสารนะ
ผักข้าวสาร
พักแบบไปนอกพักข้าวสาร
โอ้พ่อไปหาบมาบ่
เฮ้ บ่ ผู้ยิ่งนี่เขาไปเอา
ผู้ยิ่งไปเอา
ครับผู้เขาไปเอาอันเอาไว้
อืม โอ้
วางได้วางดู
ปวดแขน เออ ปวดแขนแล้วพ่อ เอาชัดๆเนี่ยพอมันจังไหนก็ไปมาจังไหนก็เดี๋ยวนี้
เป็นจังไดมาจังไดก็
เออ
อ๋อจักหลา แล้วแต่แล้ว
เออ
เลขออกแล้วว่าเลข
เลขออกแล้ว
ครับ
ออกจังไหนมันบ่ทันได้ฮอดมือ
มันว่าเขาพบเพื่อนร้อยทันว่าออกแล้ว
เปิดโทรทัศน์ว่าออกแล้ว
ครับ
โอ้
มัน
อันเบิ่งโทรทัศน์ทำว่าบอกอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ เสียโทษทัศน์ให้ผม
เสียโทรทัศน์
อืม เขาประกาศออกมา เขาว่ามันออกแล้ว
ครับ
มันออกตัวไหนแท้พ่อ
37นะว่า
37
ล่างหือบนพ่อ
ฮะ
ล่างหือบนเขาว่า
บนแล้ว
37บน
เออ
เอา42อันมีผีไม่ซี่มาบอกนี่บัดนี้
เอาอันนั้นมัน เขาบอกว่าฮอดนะ
โอ้
เขาบอกว่าฮอดเลย เขาบอกฮอดแต่37ตัวเดียว
ครับ
ออกบนต่างหาก ปาดโถ FC บัดนี้
เอา มีสองเที่ยเด้อ ผู้มาแต่พูดว่าบ้านออก
เออ
ผมเปิดโทรทัศน์ว่าออกแล้วนี่
เออ
นะผมคือเป็นตะเงิดอยู่
เออ
เออ
สรุปแล้ว
เอ้า บัดนี้ล่างพอได้ยินบ่ว่ามันออกตัวไหน
เอาก็ยังว่า37จังเลย
37ตัวเดียวเลย
ครับ อัน737ว่างสิแหว
737
ครับ
เอาได้หอด3ตัวพี่ที่บ้านนี้ครับ เออ737
มันก็มุนอยู่นี่ละ
เออ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ละบัดนี้
ครับ
737เลยพี่น้องเด้อ3ตัวเขาว่าเนี่ย
ครับผม ฟังคักๆเนาะครับเนาะ บาทนี้
โอ้ได้3ตัวแท้บาท
ก็จังว่ามีสองเที่ยละ
อันนี้บ่แม่นเลย
ว่าบ้านเนาะ
ซุ่มนี้บ่แม่นเลยบ่
เนี่ย
ซุ่มนี้บ่แม่นเลยบ่
บ่
บ่
เออบาทนี้
เขาว่ามันออกตัวไม่แล้วเขาเถียงกันบ่พอ
จนว่ามีผู้ไปเขา ไปคนไปแค่ข้านชื่อว่าปีซ่า
อืม
หมอหนึ่งคือยังบ่ ผมจำว่าได้
737
ครับผม
เอ้า ผมคือเขียน733บัดนี้ โอ้ยมือพาไปแล้ว FC เอ้ย
เอา737เด้อพี่น้องเด้อเขาว่ามันออกแล้ว3ตัวบน พ่อมาก
คือเป็นจังซี่ท่านดอก
เออมันคือเป็นจังซี่บัดนี้
เออ
โอ้ เอาเดี๋ยว
ผู้อยู่หุ่นว่าบ้านออกทีเดียวนึง
โอ้ยบ่อนออกแล้วพ่อบ่อนออกมือ
ออกแล้วเดิน
โอ้ บอลบ่ทันได้ออกพ่อ แต่ว่าพ่อได้ยินว่าเขาประกาศว่ามันออกแล้ว
ครับ
โอ้ บาดนี้สองตัวล่างนี่พ่อได้ยินบ่เขาว่าตัวไหน
ผมจำบ่ได้อันนั้น
โอ้จำได้แต่สามตัว
ครับ
จำได้แต่737
ครับ
ปาดโธ่ ปาดโธ่ปาดโธ่ มื้อนี้พ่อ มื้อนี้วันที่14กุมภา อีก2 มื้อ
ก็จังว่าผมว่าเอ้า เลขออกแล้วคือนานมาแท้ได้ว่าอยู่
โอ้
หายไปให้ไหนเบิดติ
อืม
เลขออกแล้วเขาประกาศออกพอแห้งแล้ว
ครับ
สิบ่เห็นมา หาติ
คือเว้นมาหา
ปาด
สิบ่ได้จักสลึงสองสลึงก็บ่
อืม
โอ
โอ
ซั่นดอก้
อืม
ว้ายว่าบีล่ะแบบพี่น้องเอ้ย
อืม เอา FC เอ้ย
แสดงว่ารออยู่ตัวนี่ความหวังนี่
มันก็รออยู่นั่นล่ะ
โอ
เพราะ
้
<laughs>
ว่ามันพากันได้ไว้แฮงแล้ว
ว่ามันพากันรวยเป็นเศรษฐีแล้วพ่อสวัยกระได
โอเค เออ
เออ
โอ
ว่าเป็น้เศรษฐีหนาไหมแล้ว
อัน ว่าให้ซื้อยาหมองมาให้กูก็ได้บัตรนี่ล่ะว่าซั่น
นี่ โอ้
เอา
มิดจัดยาหมองก็ได้
อย่ามองอันนั้นบ่ถือคิงติ
เอา
โอ้ย
เสียเอามาให้แล้วพ่อ มันเป็นจังได
มันบ่วันใดวะ
โอ
โอ้มั้นบ่ติด
จังมัก
มันคนละอย่าง
โอ
อืม้ อืมเอา ฟังเอาคักๆเด้อ
เอา
FC ครับ
เว้า ให้ไป ถามเขาเบิ่งทางในเมียงกันละ
อืม เออ
ว่าอัน เขาคือว่าออกแล้วนี่คือว่าบ่ออกวางสิโลด
โอ
เออ้
โห จักไผตัวไผระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
พ่อมากเพิ่นได้ยินชัดคักว่าเขาประกาศว่า
เออ
เลขออกไปแล้ว
อืม
ก็เรานั่งหาทางช่อง
อืม
อืม
เทียนมาแท้ เลขออกไปแล้วที่บ่เห็นสอด
เออถ้าอายุก็บ่เห็นมา
เออ
เออ
จักว่า นั่งอยู่เอ้า เศร้ามาแล้วบ่
โอ้โต
แฮงดีเด้อว่าซั่นดอก
เออเด้โอ้
เออ โอ
อืม้
เศร้ามาแล้วบ่ติ
อืม
เอา
โอ
ตัว้เก่านี่42นี่เมสซี่บ่มาบอกมาเอาเล่นบ่
บ่ว่าทันได้เว้าฮอด
42กับ150นี่
ครับ
มาบอกตอนตัวมันออกว่า73
ครับ
73 737นี่
ครับ
โอ้ เอาอันนี้มันไล่หดเอาใส่มันต้องกันรถเนาะเอา เอาถือไว้แน่พ่อบาทนี่
อืม อ่า โอ้
อย่าจะว่ามีสองเที่ยนะ
เออ
เฮ้ย
กูมาแต่ผลว่าบ้านออก
ที่
เออมีสองเที่ยนี่วะติ
เออ
จักไผ สิเชื่อไผแล้วบัดนี้ติ
อืม
ผู้มาเอาว่าเลขบ่ทันออก
เออ
ต่อพออย่างเงี้ยเราเขาว่ามันออกแล้ว
ครับ
อืม
ได้ยินคักได้ยินเนี่ยว่ามันออกแล้วว่าซั่นว่า
ครับได้ยินครับปานยัง
อืม
ป๊าดโต
เออ
ปานหูที่แตกคนละ
โอ้โห เขาบ่ฮ้องเซ่ปานนั้นติ
บ่เขาเปิดเรื่องเขาก็วางสัน
อืม นี่ อืม
ว่ามันหูสิแตกติ
ครับ
โอ้
เคยจังว่า
นี่
มีสองอ้ายไปคัดค้านว่า
โอ้
ผู้หนึ่งชื่อว่าปีศาจนะผมผู้หนึ่งผมจำบ่ได้
อื
โอ้
ม
ผีบ่นี่เว้าอยู่นี่นี่
หืม
ผีบ่
เอ้าอยู่โทรทัศน์ละ
เว้าอยู่ซะ
อื ม
<laughs>
อืม
โอ้
ผีงเลย
ติ
อืม
โอ้เขาบอกให้ฟังอยู่หั่น
อื
ครับ
อืม
ม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อืม
เอาไว้อยู่ว่าหมู่เก่าหั่นละถือดีๆพอ ถือดีๆถือดีๆ
เออดี
FC เพิ่นบ่เห็นนำ
อืมเห็นแล้ว
เอาครับ FC ครับผม
อืม เห็นบ่พี่น้อง
ตัวเก่าตองวด42กับ150ครับ FC ครับ
สุดตองวดเนาะ
ครับสุดตองวด พอมือขึ้นบ้านนี่บ่
เออ
มือขึ้นบ้านนี่ เพิ่นมาเว้าอยู่ในโทรทัศน์ว่าซั่นจักมันโทรทัศน์เรา เป็นจังไดดอกครับพี่ครับเบิ่งได้บ่เบิ่งได้บ่ฮู้จักนำเนาะครับเนาะ
อืม อืม
ออก737ว่าซั่นว่า
737
737ว่าซั่น ตัว ออกแล้วเลขออกแล้วถึกแล้วคือบ่พากันมาหาว่าซั่นว่า
เออหาอยู่ติ
ถ้าอยู่ว่าซั่น
โอ
ตัวครับ FC ครับ
้
โศกมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม 737เด้อพี่น้องถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลย
ครับผม
สำหรับ737เด้อพี่น้องของพ่อมากครับ
ฟันธงนะครับเนาะ
เนาะ อืม
ตัวเดียวโคโล
ครับผม
โค้งสุดท้ายแต่ว่าอย่าลืมตัวโกตาตองวด 42กับ150นะครับพี่ครับผม
อืม อ่า อืม พิจารณาเบิ่ง
ครับผม
เนาะ แต่ว่าตัวนี้มันออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่านะ
ตัว737เนี่ย
737 <laughs> มันออก
มันออกแล้ว
มันออกแล้ว
มันออก
เลย
แต่ เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าได้เยอะละเขาเจ้า
อื ม
มุนอยู่ละบ่ทาง
อืม
ผู้ใหญ่บ้านนู่นนะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านบ้านนั้นกอกคนนะ
โอ้
โอ้
เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าได้เยอะละ
ที่
ได้จังใดพอเลขบ่ออก เอาเพิ่นว่าเลขออกก็ออกของเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ครับ เอาเป็กหมายว่า
อืม
สงสัยเพิ่นสิได้แปลกๆล่ะครับพี่ซี่ครับผม
อืม
โอ้อันนี้เจ้าของฝัน
ครับ ผมเนี่ยฝัน
โอ้ที่
เออ
อืม
ฝันจังไดก็พอเว้าไม่ดูฝันจังไดก็รายละเอียด
ไปเอาผักน้ำเขา
อืม
เขาส่วนไปเอาผักก็เลยไป
เออเออเออ้
โอ หัว เขามาสวดไปเอาผัก
ครับ
พ่อก็เลยไปนำเขา
ไปน้ำเขา
อืม
พักกันอยู่กอไผ่เด้
หัว
เอาผักไปอยู่กับไผวะนี่
อยู่กอไผ่ เขาให้ผมเอาให้ผมก็เอาให้ได้
เออ
เออ
ฟังว่าจนได้เต็มตาสองตาละ
ป๊า
อ้าโธ่
ดโธ่
ได้ผักเต็มสองตา ครับ FC ครับ อืม
ได้ผักเต็มสองตาเลย
ครับ
วันพ่อมาก
จังว่ามันสิเป็นจั่งใดคือวางสัน
เอาพ่อมากตีว่าจังไดบัดนี้
เนี่ย
ตีว่าจังได
คือว่าที่แรกเห็นงัวเขา
เออ
อ๋อ
งัวคู่บักไงโอ้งัวตัวเนี่ย
ครับ โอ
เออ้
คู่หนึ่งเลย
ครับ
โอ้
อืม
บัดนี้เขาเลยส่วนไปเอาผักกันละ
เออ
อืม
ผักก็ได้สองตาเลย
ครับ
หัวมี
มันได้สองตัววะ
นี่ละอันฟัน
เออ
งัวก็ได้สองตัว งัวก็สองตัว อืม
เออผักก็
พ่อมากได้ตีเป็นหยังบัดนี้
ฮะ
ตีเป็นหยังตีเลขตัวใด
จักแล้ว
เอ้าจัง
เตียวตัว
โอ้ตียังไงตีบ่เป็นเนาะ
<laughs> อย่าว่าโอ้ยว่าติวเป็น
เออ
พ่อคือว่าเป็นตัวไหนว่าหัน
เออ เออขึ้นว่าตัวไหนคือว่าตัวใดก่อน
ผมก็ว่า กระตามันก็เป็นเก้าแล้วตัวผัก้
โอ
เด
เออ
ก้ระตาเป็นเก้า
เออ
พักเป็นหยังบัดนี้
หืม
พักเป็นหยัง กระตาเป็นเก้า
ผักข้าวสารมันก็สิ จักแล้วผมก็วางสั่นละ
โอ้งัวเป็นซี่ติ
เนี่ย
งัวเป็นซี่ติ
งัวเลย ไปเห็นเบิดเดียวเขาเลยใส่ผมปล่อยงัว ผมก็ปล่อย
อ๋อ เออ
งัวเขา
เออ ปล่อยงัวเขา
อืม
อีหยังสันเก้าซีมันใส่สันนะ
อันนี้แล้วพักนี่แล้ว
โอ้ผักนี่กับกระต้านี่เป็นเก้าซี
เออ เออ
โอ้
วางได้ก็ท่าน
จักเหลียว
โอ้ได้สองตามากกับพ่อก็เลยคิดว่าอาจจะเป็น94 สำหรับเลขฝันเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
ครับ
เออ
โอ้เอาพี่น้องชัดเจน
เอาครับบัดนี้
94เด้อชัดเจนเด้อเลขฝันพ่อ
อืม
ฝันเพิ่นฝันจังซี่เพิ่นได้
เออ
งัวก็งัวเห็นสองตัว ไปเก็บผักก็ได้สองกระตา
อืม ก็เลยมีเก้าซี
ได้หาบบ่พอด้วยว่าได้หิวมาสองกระตา
เขาก็ พากันหิวกันหาบมาละ
โอ้
อ๋อ
สรุปแล้ว มีเก้าซีนำอีก อืม
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ครับ
นี่94พร้อมเด้อเป็น
มี 94มี37 3737
นี่ เป็นเลขฝันเลข้ฝัน
โอ เลขฝัน
เลข เที่ยนั้นมันเป็นจังซี่บ่เที่ยเรา
เฮ็ดจังได
เที่ยวว่าออกหัก ก่อนไหม เที่ยนี่ผมเรา
อืม
โอ้สรุปก็คือ
อืม
มี94เพิ่มมาพอเนาะเลขฝันพอเนาะ ตีเป็น94ได้ พักสองกระตา เด้อพี่น้องเด้อ94พร้อม เนาะสำหรับพ่อมากโค้งสุดท้าย3ตัวก็คือ737เนาะชุดนี้ เด้อพี่น้องแล้วก็94อันนี้คือชุดสุดท้ายพี่น้องเนาะบ่ได้เกี่ยวกับตองหมดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ อันนี้อันสุดท้ายแข็ง
สุดท้ายก็คือตัวนี้ ผู้ใดมักตัวแรกก็พิจารณาไปแต่ว่าอันนี้โค้งสุดท้ายทางช่องมาตามให้พ่อแม่พี่น้อง เนาะสำหรับแนวทางพ่อมากเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง เนาะ ขอให้เฮงๆปังๆครับ เป็นกันเรียง อันนี้คือชุดโค้งสุดท้ายของพ่อมาก เนาะ เป็นเลขความฝันเพิ่นฝัน ได้พักเต็มกระตาเพิ่นเลยตีเป็น94เนาะแล้วก็
อืม เอาชัดเจน
เพิ่นได้ยินเขาประกาศว่าเลขมันออกความ
อืม
737มีบนมีรางแท้งานนี่พี่น้อง
งานนี้มีทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมเนาะสำหรับแนวทางพ่อมาก
โค้งสุดท้ายของพ่อมากนะครับ
เลขผีบอกครับ